สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับผมพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็มาเบิ่งนะครับพ่นสีใกล้เคียงนะครับ พี่น้องนะฮะ นะครับ พ่นสีใกล้เคียงแล้วนะครับ พี่น้องนะครับ ผมทางชลบุรีนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกกำลังใจนะครับ ผมที่ให้การติดตามนะครับ ผมนะฮะทางช่อง YouTube นะฮะ ครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ อันนี้นะครับเป็นการ อ่าพ่นสีใกล้เคียงนะครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ผมที่ช่วยอุดหนุนนะครับ เป็นอ่า เอฟ ซี นะครับ ดูโฆษณานะฮะเรื่อยๆนะครับ ผมขอบคุณอย่างมากนะครับ ที่ไม่ทิ้งกันนะฮะรถของเรามีมาต่อเนื่องนะครับ พี่น้องนะครับ ผมงบหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันก็ทำให้ให้ขับได้นะครับ ผมของเกียร์ทำอ่าของเกียร์ออโต้นะครับ นะฮะ เกียร์ออโต้ในราคางบหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเราก็มีนะครับ ผมเป็นเครื่องดูโอนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ พี่น้องนะฮะ เราจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ผมพัฒนาให้ดีที่สุดก็ขอบคุณพี่ทางกทมนะครับ ที่ให้ข้อแนะนำนะฮะ นะครับ ก็ขอบคุณเยอะๆ ทุกกำลังใจแรงเชียร์ ตลอดผู้มีอุปการะทุกท่านนะครับ ผมนะ ครับ ก็ขอบคุณแนะนำยาแก้ไอนะครับก็กินแล้วโอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ตั้งแต่ก่อนนี่จะไอตั้งแต่หลังเดือนตุลาเนาะตุลาคมนะครับ ผม กันยาตุลานะไอมาแต่นู่นนะครับ มาช่วงนี้ก็ บางคนก็กลัว ผมไม่ได้เป็นอะไรนะครับ ผมก็ มีอาการภูมิแพ้นิดหนึ่งนะครับ นะครับ มีอาการไอเป็นภูมิแพ้นะครับ ก็ กินน้ำมะนาวกินหลายๆอย่างนะครับ ที่ เอฟ ซี แนะนำมานะครับ ผมขอบคุณทุกท่านนะครับ นี่เลยนี่เลยนะครับ ผมนะฮะ นะครับ ของพี่อีนะฮะ ก็เร่งให้เต็มที่นะฮะเดี๋ยวกลัวมันจะส่งรถไม่ทันนะครับ นะครับ สวยแน่นอนนะครับ ช่างต้นก็ทำให้สุดยอดนะฮะ บอกแกว่าเอาให้แบบ สีแบบ ลูกค้าแบบถูกใจไปเลยนะครับ ให้หนาไปเลยนะครับ นะครับนะนะครับ ก็ตามงบประมาณนะครับ ผมรถของผมก็อาจจะ อ่า ทำได้ไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ก็พูดถึงว่าก็ทำมันมันก็ต้องมีที่ติบ้างนะครับ พี่น้องเนาะนะครับ เราจะให้เนียนเหมือนรถบ้านเขาก็คงไม่เนียนนะครับ ก็ได้ระดับหนึ่งนะพี่น้องนะครับ ก็ได้ระดับหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ผมไม่คุยว่ารถตัวเองดีนะครับ ก็ดูเอานะ จากการส่งการซื้อพี่น้องนะครับ นะฮะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ผม อย่าพี่น้องดูคลิปก็อย่ากดข้ามนะครับ พี่น้องนะฮะขอเป็นกำลังใจนะฮะ ครับขอบคุณอย่างมากนะ นะครับ บรรยากาศนะครับฝนว่าฝนเพิ่งตกไปเมื่อกี้นะครับ พี่น้องนะครับ เมื่อกี้นี้นะครับ นะครับฝนเพิ่งตกไปเมื่อกี้นะฮะ ดูแลสุขภาพกันนะฮะช่วงนี้ ครับช่วงนี้ก็จับให้แน่นเลยนะเป็นเนื้อเดียวเลยช่วงนี้นะฮะ บางบางบางเจ้าไม่กล้าทำแบบนี้นะกลัวเสียเวลาอันนี้แกทำให้อย่างดีเลยนะครับ ช่างต้นแกทำให้อย่างดีเลยนะ อัดเป็นเนื้อเดียวไปเลยนะครับ สุดยอดมากนะครับ สุดยอดมากเลย นะครับ ชิญชวน กินข้าวแล้วป่ะเจ๊ มีสปอยเลอร์ให้ด้วยนะครับ ครับ ไม่ต้องห่วงสวยแน่นอนนะครับ บรรยากาศนะครับ พี่น้องทั้งบ้านนอกเฮากะ นะครับ บรรยากาศดีนะครับ ผมเมื่อนี้ก็ประเพณีอีสานบ้านเฮาเขาก็ ไปกินข้าวปลากันนะครับ ออกนอกบ้านไปนอนพักนะครับ ขอบคุณนะครับ พี่น้องนะครับ ผมที่เบิ่งคลิปเบิ่งหยังตลอดนะพี่น้องเนาะนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ รถผมนะครับมีแต่แท็กซี่พดไปนะพี่น้องเด้อนะครับพอได้มีงบน้อยก็โทรมาสอบถามได้ผมเฮ็ดให้ได้ได้นะครับ ผมในภาวะ เศรษฐกิจแบบนี้นะครับเงินเงินบ่หลายก็โทรมาบอกเดี๋ยวผมโทรมาหาผมแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมเฮ็ดให้นะครับ พี่น้อง จริงๆผมก็อยากให้ได้ครับเป็นเครื่องดูโอนะครับเครื่องดูโอมันจะบ่ค่อยมีปัญหาปัญหามันน้อยนะครับ ถึงอะไรมันจะแพงก็จริงอยู่ครับ แต่มันมันบ่ค่อยเสียนะครับ อยากให้ครับเครื่องดูโอมากกว่านะครับ พี่น้องนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ พี่น้องหลายๆคนเลยที่อยู่เบิ่งคลิปอยู่ในขณะนี้นะครับ นะครับเฮาลือถอดอีหลีนะพี่น้องนะครับถอดเบิ่งหมดเลยนะครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับ ที่ไม่ทิ้งกันนะครับ ผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ พี่น้องซื้อไว้เด้อครับผม ดีกว่าเราจะไปผ่อนรถไปหนีไปสินครับซื้อเงินสดไปแล้วครับบ่บ่ต้องเป็นเป็นอ่าไปผ่อนหยังมากมายนะครับ นะครับ นับไม่เพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ผมนะซื้อสดเลยนะครับ พี่น้อง นะครับ เอาไปขี่รถเฮาก็บ่ปลอดภัยเนาะรถรวมเนาะครับพี่น้องเนาะนะครับบ่คือคือขี่รถส่วนตัว รถส่วนตัวเฮาป้องกันได้นะครับ นะครับ มันจะอ่านะครับการทำนะครับ ผมการทำนะครับ ถอดมาเลยนะครับ พี่น้องนะครับ ครับนะครับ ของผีนะครับทางชลบุรีนะครับ พี่น้อง นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ พี่น้องนะสุบังสุบอนนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์นะครับ อ่าบรรยากาศมันเย็นนะสร้างต้นเราก็บ่บ่บ่ลงนะครับ ผมก็คือเก็บรายละเอียดก่อนนะครับ เอาให้เป๊ะที่สุดนะครับ ผม อ่า ครับคันนี้เป็นรถอ่ามันขึ้นอยู่กับรถสภาพนะครับ สภาพอ่าสภาพสวยๆก็จะแพงนะครับ ผมแพง พี่น้องแพงนะครับ บอกไว้ก่อนเลยแพงนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ผมขอบคุณอย่างมากนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวมามาไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึงนะครับเนาะอันนี้ลงไก่เคียงแล้วครับลงไก่เคียงแล้วนะครับ ลงไก่เคียงแล้วครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยว่ากันใหม่นะครับ ผมขอบคุณหลายๆนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ